สวัสดีครับพบกับทางช่อง hackautospeed channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ เป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรวันสวยๆนะครับ วันนี้สวยมากนะครับ วันนี้ เจ้า เวฟ 110i 53 ของผมนะครับ คันนี้ขี่เล่น นะครับ วันนี้ เจอ 3 เหตุการณ์พร้อมกันไล่เลี่ยกันเลยนะครับ 2 โมงเช้า ประมาณ2 โมงเช้าประมาณ2 โมงเช้า สายไฟหัวฉีด ช็อตนะครับช็อตโครงเลยนะครับ เพราะว่าผมต่อเยอะ แต่ก็เพิ่งเป็นวันนี้นะครับ แก้อยู่ ไล่สายไฟอยู่เป็น ชั่วโมง พอแก้เสร็จปั๊บ ลูกยางคอรีด เดือนเร่ง จะสังเกตได้ว่ามันบานๆนะครับโดนน้ำมันนะครับ แต่ก่อน ฝั่งนี้แต่ก่อนผมไว้ด้านล่างนะครับ ผมเลยกลับ พอเวลาเร่ง อ่ะ เดือนเร่งอ่ะมันจะขยับขึ้นลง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 ได้ครับ <laughs> ก็แก้ไขตอนรอบเช้า แก้จบไป2 อย่างนะครับ พอมาตอนบ่าย จะขี่รถไปทำงาน ออกตัวได้ประมาณ1 เมตร ดังปัก ไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากน่าจะเป็น เสียงเครื่องเปลี่ยน เวลาเร่ง ตอนแรกนึกว่าเป็น อะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ ผมนึกว่าเป็นลูกปืนแคมแตกอีกไอ้ลูกปืนหลวม ลูกปืนแคมหลวมเพราะว่ามันเคยเป็นแล้วครั้งหนึ่ง มันเสียงคล้ายๆกัน รู้แต่ว่าอยู่ในเครื่องแต่ว่าไม่รู้ ว่าเกิดจากตรงไหน พอ เย็นผมเลยตัดสินใจหรือ มาร์คข้ามไป3ฟันนะครับ มาดู อันนี้ขี่ใช้งาน ประมาณ ไม่ถึง5 กิโลขี่เบาๆนะครับเพราะว่าเร่งเร่งเร่งมันก็เร่งไม่ขึ้นเพราะว่าฟันโซ่ราวลิ้นอ่ะมันข้ามไป3ฟันแล้วมันเพี้ยนละเพี้ยนเยอะเลยนะครับขี่ได้ประมาณ40เต็มที่นะครับ40นี่ก็เหนื่อยละ เสียงลั่นเลยนะครับ น่าจะมีอาการวาล์วฉีกนะครับ พอรื้อปุ๊บ ไอ้นี่ กระเด็นมาจากไหนไม่รู้นะครับ เป็น ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดผมใช้เป็นของแต่งนะครับ ผมใช้เป็นของแต่งสูงกว่าของเดิม นะครับ แตกนะครับ สรุปว่าแตก มันไม่ใช่ว่าน่าจะแตกเลยไม่ได้แตกนะครับ แต่มันสึกอ่ะมันแตกอ่ะแตกเลย จะเห็นไหม มันเป็นฟันอ่ะตัวเนี้ย กดลงอ่ะ น่าจะอยู่ การน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย กินเข้าไปถือว่าลึกอยู่นะครับ ก็ ต้องบอกว่าเสียหายนะครับตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะดู ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมยังเหลืออยู่ไหม นะครับ เพราะว่าสภาพนี้ถามว่า เอาไปเชื่อมแล้วเอาเจียแต่ง สามารถใช้งานได้ไหมก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้ามีของก็คือจะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆถ้าหาของไม่ได้ไม่ทันจริงๆก็ เชื่อม แก้ใช้งานเบื้องต้นไปก่อนเพราะไอ้ ลูกยางตัวเนี้ย ผม ยังมีอยู่นะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะ อีกชุดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นซุปเปอร์ลีนหรืออะไรนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เปิดร้านมา ตั้งแต่โควิดนะครับก็ รับทำรถ ตามบ้านนะครับไม่ได้ทำ รถเยอะเหมือนแต่ก่อนไม่ได้เปิดหน้าร้านนะครับ พอดีมาทำที่บ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะเช็คพวกโซ่ราวลิ้นพวกนี้ด้วยแต่ ดูแล้วเดี๋ยว ลองแก้ในส่วนนี้ก่อน นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างผมว่ามันดูหย่อนๆนะครับ หย่อนเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ว่าถ้า มันหย่อนเนี่ย มันไป ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม เอาพูดง่ายๆคือมันไปกินเสื้อครับ บางคนเขาก็จะเจาะ ลงนี้กด ไอ้สะพานโซ่ราวลิ้นช่วยนะครับ มันก็ไม่ตึงนะปกติตอนผมใส่ใหม่ๆมันตึงดีนะ อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ไขเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูว่า จะได้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ ก็มาคอย ติดตามนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเวฟ 110i ตัวแรกนะครับ จะ ไม่เหมือนเวฟ 110i ตัวเวอร์ชัน4เวอร์ชัน5จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ข้อเหวี่ยงจะเล็กกว่านะครับ แต่ถามว่ามีคนยังเล่นไหม ก็มีน้อยนะครับเพราะส่วนมากก็จะไปแปลงเป็น แปลงจานไฟนะครับ เป็นเวอร์ชัน4นะครับเพราะว่าของเล่นเยอะกว่านะครับเรือนลิ้นลงเรือนเล่นอะไรเยอะกว่าเปลี่ยนฝาเป็นเวอร์ชัน4แต่ตอนนี้ยังเป็น ของเดิม นะครับ ยังไง ก็ฝากติดตามคลิปนะครับแต่จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง hackautospeed channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ